ที่เป็น
ทำอะไรเนี่ย
กี่ห้องครับ
ฮะ
กี่ห้อง
เก็บห้องต้อนรับหลวงพี่เลยเหรอ
ครับผม
หลวงพี่มาแล้วนะครับต้องเก็บห้องเพราะว่าไอ้พวกนี้มันทำ
ลบครับ
ห้องหลวงพี่รกไว้ เอ้าเก็บอะ
เออเอกสารอะไรนี่
ฮะ ผมเข้ามาตกใจหมดเลย บอกให้กลับบ้านไม่กลับด้วยนะ
กำลังมา
ไว้ขึ้นไปไม่กลับไปอยู่บ้านนะฮะ
ไม่กลับหรอก นี่แหละ
บออยู่นี่แหละพะนะ หลวงพี่พูดอะไรกับพวกนี้ไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หลวงพี่พูดอะไรไว้ว่า ไม่ยอมกลับบ้านเลย พาไปกินข้าวที่บ้านก็ไม่ไปนะครับ
อยู่นี่แหละยายช้าง
อยู่นี่แหละครับ
มีคนเอายายช้าง
ไม่มีคนย้ายช้างทำไมจะไม่มี ไอ้เจียวไอ้จูนดีเดียไงก็มีอยู่
โอ้ โห ผมก็ช่วยได้ไง
ต้องคุมต้องคุมโอ้ช่วยด้วย แล้วไอ้ตัวเด็กไปไหน
เล็กไหน
ไอ้เสกอะ
น่าจะอยู่บ้านตาบ้างตอนนี้
มันทำอะไรมันทำอะไร
อยู่กับหลวงพี่หรือเปล่า
แล้วกับหลวงพี่
ใช่
เอาหลวงพี่ไปอยู่อะไรบ้านตาด
พี่ไปดูข้อควาย
หลวงพี่ดู
โยมแม่ไปรับเอ้ยโยมแม่มาสัน อีแม่ไปรับ
โอ้ยเมียไปรับ
ใช่
โอ้ยเนาะ ซึกมืออื่นนี่เองหลวงพี่เนาะ
ตั้งข่าว10%เนาะ
จะสิฟ้าซึกไปใส่ แมน
อยู่ยักปีหนึ่งไง
ยุคปีหนึ่ง ตายเลย ตายอายเลย
แต่อายจังได้
เสื้อผ้าอะไรของพวกคุณเนี่ยมันเต็มที่นอนเลยเนี่ยมัน
อย่าไปซักไงอย่าไปซักเรือขึ้นที่นอน
ดูรกดูเล็กไปหมดเลย
นี่อะไรนี่หัวช้างของใครนี่แม่นอันนี้หางช้างใคร
ไหน ไอ้บัว
ไอ้บัว
ให้บัวบาน
ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เหยียบเลยดิเอาไว้นั่นแหละ เก็บยังไงก็ไม่สะอาดนะครับ
มักแกนี่ว่ะ
เพราะว่า
นี่ไหม
พวกนี้ทำรก อะไรนะ ลูฟี่เหรอ โอ้สวย
เปิดไว้ทั้งคืนเมื่อวานสว่างเลย
ฮะ เปิดไว้ทั้งคืน ใครจ่ายค่าไฟ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอาวันนี้เคลียร์ภาษาวันนี้โอ้ย
ไม่ได้จ่าย โอเคลงคลิป
เสื้อผ้าเอาไปใส่เสื้อผ้าผมอยู่บ้านหายหมดเลยนะครับ พวกนี้จิกมานี่ก็เสื้อพี่ใช่ไหมนี่
ไหน
อันนี้ชุดไปเรียนเหรอนี่
ใช่ไม่ใช่
ฮะ <laughs> ไม่เหลือ ชุดนี้ไปเรียน ไปไหนแล้วน่ะ
ฮะ
ไปใส่
เอากระต้ากระต้า
เรากาต้า
ถ้าที่เป็นไง ก็ไม่ทำไม่เห็นกล้าเลย
ฮะ
เก็บเสื้อผ้ายังไงนี่ตะกร้าไม่มี
เก็บเสื้อผ้าอย่างเดียว ตะกร้าไม่เห็น
บ้านผมจนครับ
มาผมจน
ได้มากเยอะ
ดราม่าเยอะ
เริ่มจากตรงไหนอันนี้ไปทิ้งนี่อะไร
ฮะ
อันนี้เหรอประธานพรุ่งนี้ไปโปรย
เดี๋ยวนี่ให้หลวงพี่โปรยพรุ่งนี้
นี่เหรอ
พรุ่งนี้เดี๋ยวใส่บาตรให้หลวงพี่ไปเลยจะมีเหรียญโปรยทานชุดหลังนะครับที่ส่งมานะฮะไม่ทันงานบวชหลวงพี่เดี๋ยวงานศึกหลวงพี่แหละให้หลวงพี่โปรยทาน
อันนี้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้ นี่เก็บไว้ข้างนอกเก็บไว้ข้างนอก
ทำไมลืมเหรอคนลืม
ไม่เป็นไรไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
อะไรไปทอดให้
พี่เอาไป นั่นคืออะไรนะเอาทิ้งเหรอ
อันไหน
ในนั้นนะ
ทิ้งหมดเลย
อ๋อทิ้งหมดเลย
มันไม่มีมันใช้ไม่ได้แล้ว
ดูครับโอ้โห ดูพวกนี้ถุงทองถุงเท้าแม่หลวงพี่รู้ไงว่าพรุ่งนี้หลวงพี่มาหลวงพี่เทศแน่นอนไอ้พวกนี้ก็เลยเก็บหลักฐาน
ยาวครับ เก็บไว้ทานแป๊บนึง
ข้างนอนห้องนี้
สี่ครับ
บักเสกนอน
ใช่
แล้วบักลาดิ
ห้องนี้
โอ้โหดู ท่านผู้ชมดูโอ้โห โอ
เสื้อผ้า
้
ห้อยไว้ทำไม
โอ้ นี่มันได้หลวงพี่มาชัดเลยนี่
ใครพาทำไม่
อยากไปดูกุฏิหลวงพี่ไหม อยากไปดูไหมข้างในอ่ะ
โอ้โห ผมเห็นแล้ว
ผมเห็นแล้ว
โอ้ไม่อยากจะพูดนะ ไม่รู้อะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ดอกเลย ที่ผมถ่ายออกสื่อไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่านอนเขาได้ยังไง
เอาสมถะเนาะถามหลวงพี่ไม่เก็บกุฏิบ้างเหรอสมถะโยมสมถะเราอย่าไปยึดติดถ้าจิตใจเราสะอาดคุณเด้สูตรเก่าอีกแล้วถ้าจิตใจเราสะอาดอย่างอื่นก็สะอาดพนะ หลวงพี่ผม
กี้ผม ทุกวันตะกี้ผมไปเก็บพายุแต่ทุกวันนี้ไม่ได้เก็บแล้ว
แต่ก่อนไปเก็บให้อยู่
ใช่
ทุกวันนี้ทำไมไม่ไปเก็บ
ไม่ค่อยได้ไปไง
อ๋อไม่ค่อยได้ไป
ไปบางครั้ง
โอ้ยผมนี่ไปตามน้ำรำคาญเถอะ บอกเธอหนึ่งกับเฉยเธอหนึ่ง
ใช่ ผมจะไปตัดออกอยู่ครับ แต่ผมก็กลัวไม่หล่อนะ
ปัจจุบันนี้นะฮะโรงเรียนไม่ตรวจผมแล้วเพราะว่า โดนกระแสไม่ไหวใช่ไหม
ครับผมกระแสหนัก
กระแสหนักเลยไม่มีครูตรวจผมแล้วใช่ไหม
ก็ ไม่รู้ม.3ผมอาจจะได้ตัดอยู่มั้ง
อ๋อ
พี่รู้สึกพอจะผ่านไหม
มันเยอะ ทรงผม
จริง แสกแสกเลยอะ
บอกไปทีนึงซิดทีนึงหมดหรือยังนี่พบพับผ้าห่มไม่ดีสิ
เย็น
ผ้าห่มมาพับดีๆก็เอาผ้าห่มไปพับก่อนฝั่งนั้นนะ
เราต้องเริ่มจากไหน เริ่มจากสีที่หนึ่ง อันนี้อะไร
ผ้าขนหนูพวกเองอะแหละ
ผมมีตะกร้าผ้าตะกร้าผ้าหายสีไปไหน
เอาโทรบอกเสียงอีก
สีที่มันคนเอาไปใส่ก็คือ
ซักแล้วตากไหม
ไม่ซัก
ไม่ตากซักแล้วไม่ตากดองไว้อย่างนั้นแหละครับทั้งพี่ทั้งน้อง
ไม่
แปลกนะพวกนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ
ซักเมื่อเช้า
ตอนอยู่บ้านเหมือนกันตอนอยู่บ้านเนี่ยผมต้อง เขาเรียกว่าอะไรเอามีดนะครับไปขู่ ต้องที่ตากว่าตาก ตากฟัดเลย พูดเล่นนะครับต้องเป็นเจ้ากี้เจ้าการนะเอ้ยซักผ้าคือมาตากผ้าแน่เขาก็นิ่งกันครับ นิ่งกันสองคนเขาเกี่ยงกัน
ลาก็สีกับกี้อะไรเท่าเลยสักผ่า
จะตีกันบ่อยฮะไม่หลายเทื่อหรอกตีกันทุกวันนะเรื่องซักผ้ากูซักแล้วมันคือมาตาก
ตี เหรอ
เถียงกันอีกมีแต่เสื้อผ้ามันนี่แหละ ผมเข้าใจครับเพราะผมเป็นฝาแฝดมาก่อนเป็นพี่น้องที่อายุไล่เลี่ยกันก็ประมาณนี้แหละครับ ห่างกันปีหนึ่งใช่ไหม
ปี
ห่างกันปีหนึ่งนะฮะ
2 ปี
อยู่ม.3น้องอยู่ม.1อ่ะก็ห่างกันแค่ปีเดียวดู
ปีเดียว ปีครึ่ง
ปีครึ่งอ่ะโอเคไม่เถียงครับ
นี่วะ ปีเดียวได้ไหม
โอ้โหดูครับโอ้โห
อะไร I love you ของใครมันอยู่นี่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ของพี่เขียนเมื่อกี้เหรอ
จะส่งให้ FC ต้องมายืนคุมนะฮะ ถ้าไม่ยืนคุมนี่ไม่เสร็จนะ
ผมอุตส่าห์กำลังนั่งเจอสตอรี่สักหน่อยฮะ
นั่งอะไร เออลง story เออ ห้องบางอย่างงามเลยพี่น้อง ห้องนี้บางอย่างงามอ่ะ แต่ว่ามันเป็นน้ำตัวบุคคลนะ
ถ้าหลวงพี่อยู่ก็
เป็นยังไง
ไม่ต่างผมหรอ
เอาไม่ต่างกันใช่ไหม ถ้าหลวงพี่อยู่ก็ไม่ต่างกันนะไอ้สิทธิ์บอก
พี่หลวงพี่เขาไม่โทษผมว่า เออซื้อนี่แหละให้เธอเก็บเลย
เออ หลวงพี่ก็โทษใช่ไหม
ครับผม
โทษว่ามูซูเฮ็ดฮก
แมน
อ๋อ
ผมก็เก็บทุกครั้งครับ
เป็นอย่างนั้น เราก็เก็บทุกครั้ง
ทุกครั้งที่ถาม
ทุกครั้งที่ถาม
ไม่ถามก็ไม่เก็บอ่ะ
ไม่ถามก็ไม่เก็บ
ใช่ผม
แก้ว
นี่อะไรนี่โอ้เรื่องโมโนฟี่ไปขาดนี่
หัวลูฟี่ขาด เฮ้ยทำไมลำโพงคุ้นๆวะ
อะไร อันนี้ไม่รู้ของใครไม่รู้ผมเอามาจากไหนยังไม่รู้เลย
โอ้ ลำโพงมาเชลของใครวะ
วนเลย ของ
ของใครลำโพงอ่ะ
ไม่รู้ผมเอามาเปิดทุกวันทุกวันผมเปิด
ผม ต้องรักกลับบ้านแล้วลำโพงนี่ครับ
ไม่ได้แล้วผมเอาให้ฟัง เพลงเศร้า
เอาเฝ้าเก็บเฝ้าเก็บ
ในกล้องใคร
ฮะ กล้องหลวงพี่แหละ
ใช่ ตัวนั้นไหม
เออไอตัวแพงๆอะแหละซื้อมาแล้วไม่ใช้อะแหละ
ซื้อมาทำไม
ก็ความอยากได้ของหลวงพี่เนาะ
ผมเอาไปถ่ายรูปเลยนะ
ยื้อให้ดู
แล้วก็ซูมไปเลย
ไปเฝ้าเก็บตอนรับหลวงพี่มืออื่น ศึกมาแล้วบ่ายสอง
บ่ายสองเหรอ
คุณ ว่าหลวงพี่ศึกแล้วหลวงพี่จะนอนห้องไหม นอนบ้านหลังนี้ไหม
ก็อาจจะ ฉลองครับฉลอง
อ๋อฉลอง
ครับฉลอง
ฉลองนี่คือนอนไม่นอน
ไม่นอนครับ
ไม่นอน
โอ้นึกว่าสองฉลอง
<laughs> ลงเงินไหมพี่ว่าไม่นอน
ฮะ
ลงเงินไหม
ผม
พี่ว่าไม่นอน ไอ้
ไม่นอน
อันนี้ไม่กล้าลงนะ <laughs> เพราะว่ารู้ว่ายังไงหลวงพี่ก็ไม่นอนแน่นอนพรุ่งนี้
ครับผม ไม่รู้พี่กินนอนไหนไม่รู้เลย
โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเด้อ
พี่อะไรวะ คือหนึ่งกำลังใจ
สวัสดีจ้า